ไม่มีจุดไหนที่จะมีฟองอากาศเลย เนี่ยครับมีแต่ฟองอากาศนี่แหละครับ นี่คือประสิทธิภาพของต้นยางที่ใช้โดส ตอนนี้นะครับเราก็มาดูผลผลิตของสวนที่ไม่ได้ใช้โดสนะครับแล้วก็มาดูต้นยางที่เพิ่งเปิดกรีดใหม่ในอายุแค่เจ็ดปีนะครับ ดู ก้อนยางเปอร์เซ็นต์ไม่ดีไม่มีน้ำหนักมีฟองนะครับบีบปุ๊บนี่โหน้ำออก กลิ่นแรงมากครับมันเน่านี่แหละครับคือก้อนยางที่ไม่ได้คุณภาพเปอร์เซ็นต์ไม่ดีน้ำหนักก็เบานะครับเห็นก้อนใหญ่ๆอย่างเงี้ยน้ำหนักน้ำหนักไม่มีเลยครับเบามากนะครับเดี๋ยวเราจะมา ปาดให้ดูเลยว่าก้อนยางเขาข้างในมันเป็นยังไงนะครับ นี่ครับข้างในก็ฝ่อมีฟองนี่ครับ นี่แหละคือสาเหตุของน้ำยางที่ไม่ได้คุณภาพแล้วก็มีกลิ่นเหม็นนะครับที่ไม่ได้ใช้โดสด้วยและเป็นยางที่เพิ่งเปิดกรีดใหม่แค่อายุเจ็ดปีนะครับดูคุณภาพของเขาเห็นแค่นี้ก็รู้เลยว่ามีแต่ฟองน้ำ มีแต่ฟอง อ่ะลองฟังเสียงใกล้ๆนะครับ ดูครับ ดูครับ ดูฟองอากาศนะครับดูฟองดูความเป็นโพรงเป็นฟองน้ำอยู่ข้างในนะครับ นี่ครับมันคือก้อนยางที่ไม่ได้ประสิทธิภาพมันมีฟองอากาศอยู่ด้านในน้ำอากาศมันสามารถเข้าไปได้มันเลยส่งให้ก้อนยางมีกลิ่นเหม็นกลิ่นเน่าเวลาเกษตรกรเนี่ยครับพอ อ่า พอเก็บก้อนยางไปก็ต้องเหม็นไปกับสิ่งเหล่านี้มันกวนจมูกครับเนี่ยมาดูครับ ก้อนยางที่ไม่ได้คุณภาพมีแต่ฟองอากาศนะครับแข็งตัวโอ้โหใช้น้ำกรดเปลืองครับอันเนี้ยกว่าจะแข็งตัวง่ายๆมีแต่ฟองเดี๋ยวพาเดี๋ยวอีกก้อนหนึ่ง เดี๋ยวไม่เชื่อกัน เดี๋ยว นะครับ เนี่ย เนี่ยเนี่ย น้ำเลี้ยงเลย เนี่ยมีแต่ฟองครับอันเนี้ย เนี่ย เหม็นด้วย กลิ่นก็แรงด้วยครับอันเนี้ยลองมาปาดให้ดูอีกก้อนหนึ่งเลย ดูกันใกล้ๆโอ้ยปาดง่ายมากเลยครับอันเนี้ย เนี่ยครับมีแต่ฟองอากาศนี่แหละครับนี่คือก้อนยางที่ไม่ได้คุณภาพมีแต่ฟองเปอร์เซ็นต์ไม่ดีไม่มีน้ำหนักเบานะครับและส่งกลิ่นเหม็นด้วยนะครับที่เกษตรกรไปขายที่ลานยางเนี่ยราคาก็จะได้ค่อนข้างที่จะต่ำเปอร์เซ็นต์ต่ำเดี๋ยวผมจะพาไปดูก้อนยางที่ใช้โดสนะครับกับก้อนยางที่ไม่ได้ใช้โดสมาเปรียบเทียบกันว่าคุณภาพของก้อนยางเนี่ยมันมีความแตกต่างกันยังไงครับ นี่นะครับเรามาอยู่ที่สวนยางที่ใช้โดสกันนะครับนี่ก็คือก้อนยางนะครับต้นยางเนี้ยก่อนที่ใช้โดสเนี่ยเคยเป็นน้ำยางตายนึ่งมาก่อนเคยเป็นเชื้อราหนักมาก่อนและไม่เคยได้ผลผลิตแต่ตอนนี้กลับมามีน้ำยางแล้วครับผมจะเด้งก้อนยางให้ดูเลยว่าคุณภาพของก้อนยางที่ใช้โดสเป็นยังไง เด้งดีครับเด้งเด้งก้อนแน่นเด้งดึงสู้นิ้วมากเลยครับเดี๋ยวผมจะปาดให้ดูเลยว่าคุณภาพของก้อนยางที่ใช้โดสกับไม่ใช้โดสเนี่ยประสิทธิภาพมันต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับ โอ้แค่ปาดก็รู้เลยครับว่ามันแน่นมาก นะครับเรามาดูก้อนข้างในกันใกล้ๆครับ นี่สัก ดูครับ ก้อนแน่นเด้งดึงมากประสิทธิภาพของก้อนยางนี่แหละครับคือก้อนยางที่ดีมีคุณภาพจริงๆเวลาที่เราเอาไปขายที่ลานยางหรือว่านายทุนซื้อนะครับตัวนี้จะไม่โดนหักเปอร์เซ็นต์เพราะว่าก้อนยางมันมีคุณภาพมันมีประสิทธิภาพใครก็อยากได้ก้อนยางแบบนี้ครับเกษตรกรหลายๆสวนยังไงใครก็ต้องการมันไม่ใช่ต่างกันแค่ความแน่นหรือความ เนียนของก้อนยางนะครับมันต่างที่น้ำหนักของก้อนยางด้วยเห็นก้อนแค่นี้นะครับผมบอกเลยว่าหนักมากนะครับหนักมาก ก้อนยางนะครับหนักเลยเพราะไม่ไม่มีจุดไหนที่จะมีฟองอากาศเลยและที่สำคัญต่างไปกว่านั้นก็คือ กลิ่นก้อนยางตัวนี้มันไม่เหม็น มันไม่เหม็นผมบอกเลยกล้าการันตีเลยว่ามันไม่เหม็นเพราะว่ามันไม่มีอากาศไม่มีฟองไม่มีน้ำเข้าไปขังไม่มีน้ำเลี้ยงด้วยนี่แหละครับคือก้อนยางที่มีประสิทธิภาพไม่ใช่แค่มีน้ำหนักดีเปอร์เซ็นต์ดีขาวข้น ก้อนแน่นเนียนเด้งดึงอย่างเดียวนะครับ ยังไม่มีกลิ่นเหม็นด้วยก้อนยางคุณภาพแบบนี้ผมบอกเลยว่าต้องใช้ Dose ครับ